สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้ก็คุณกำลังรับชม รายการ ToyZone นะฮะวันนี้ เป็นรายการ รีวิวเกี่ยวกับของเล่นนะฮะวันนี้มาแบบโล่งๆโจ้งๆโปร่งสบายทุย <laughs> มีแค่นี้แหละนะ ก็มาคุยเรื่องกาชาปองแต่ก่อนชอบบอก อะไรนะ กาจาปอง <laughs> ไม่รู้แม่งเรียกไงอันนี้จะเป็น เซตอ่าเป็น เซตอ่า อะไรวะ คาเมนไรเดอร์ไกมูนะฮะ ไกมูแหละ บางคนก็เรียกไกมุไกมูฝรั่งเรียกกาย <laughs> คาเมนไรเดอร์กาย <laughs> มันเป็นหื่นกามหรือเปล่าไม่ใช่นะ ก็จะมาดูอันนี้เป็น ไรเดอร์ที่กำลังฉายในญี่ปุ่นตอนนี้นะฮะเราก็ อ่า เข็มขัดเข็มขัดเราต้องต้องรอดูรอลุ้น นะว่าจะมีไหม นะครับ แล้วก็ผมก็ส่วนใหญ่หนักๆไปทาง นีโอเฮเซอ่ะ เป็นแบบว่า ยุคใหม่ไรเดอร์ยุคใหม่ตั้งแต่ ดับเบิลอ่ะ เราก็จะมาดูกันว่าข้างในเป็นไงก็ยังไม่ได้เปิดเลยแต่เห็น อันนี้แล้วน่าจะเป็นเหมือนธนูหรืออะไรเนี่ยสักอย่าง มาเปิด เอ้ย มันเปิดง่ายมากนะ นี่นะดูอันนี้ก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์ไกมูนะฮะ เป็นล็อกเซตวิสาดวิสาดก็จะเป็น ซีรีส์ อ่า อะไรอ่ะแล้วแบบรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่ไกมูนะเพราะว่าวิสาจบก็ต่อไกมูนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูวิสามันหน้าตาเป็นไง ของไทยก็อีกยาวฮะตอนนี้ยังโอ๊ตอยู่นะเนี่ยวิสา หน้าตาเป็นเงี้ยจะเป็น คอนเซปต์เกี่ยวกับแหวนอันนี้คอนเซปต์เกี่ยวกับ พวกอะไรนะ กุญแจ เอากุญแจมามันก็คิดได้นะ อันนี้ก็จะเป็น กุญแจหน้าตาเป็นเหมือนอ่าเห็นป่าว หน้าเหมือนแบบ เนี่ยมันจะเป็นหน้าของอะไรวิสาท นะเปิดมาก็มีแหวนอยู่ข้างล่าง ก็มือ เป็นรูปเข็มขัด เข็มขัดเป็นมือแบบ เหมือนไอไอโฟนเนี้ย เป็นแบบทัชสกรีน เอาแหวนไปทัชแล้วลอง อยากได้จริง เป็นความโลภ <laughs> แต่เออคือผมอยากได้เออพวกเนี้ยนะ อืม ไม่อยากได้นี้เลยนะ นี่ก็เป็น Genesis Driver นะฮะ นี่เป็น Sonic Arrow ที่แบบ ใช้ควบคู่กันเป็นอาวุธ ของ พวก Genesis Rider นะฮะ เข็มขัดก็สามารถเอามา ถ้าได้สองอันเนี้ย เบอร์สองกับเบอร์สามอะเอามาต่อกันเป็น Driver ใหม่ได้นะฮะ ก็เป็นจิมบา จิมบาเลมอนนะ หมวดจิมบา นี่ก็เป็นล็อกเซตหน่อย มี ไอ้ลูกอะไรเนี่ย อยู่ในป่าน่ะ ผลอะไร กินแล้วเป็นปีศาจ มันก็ยังจะเอามาขายนะครับ ผลอะไร ต้องไปสืบหาข้อมูลก่อนนะ นี่ก็ เชอร์รี่ล็อกซีดนะครับ นี้ เลมอนล็อกซีด อันนี้เมลอน เลมอน เมลอน โอ้ ลิ้นพันหรือ กินใกล้เคียงนะ เราก็วางไว้ปุ๊บ ฝามา แล้วก็อ้าว อ้าว กูบอกไม่อยากได้ กูได้เลย เอาละครับ เราได้ เราได้ Sonic Arrow นะฮะ ที่เราบอกว่าไม่อยากได้นะ เราจะมาดูกัน ข้างในก็หมดแล้วฮะ เปิดฝา อันนี้ก็เป็นแบบว่าบอกว่ามาจากไหน อะไรยังไง บริษัทตั้งอยู่ที่ไหน สนใจติดต่อได้นะ อันนี้ มือไม่ ไม่ค่อย อันนี้มือเป็นแผลนู่นนี่นั่น สน ช่วงนี้สน เอาละครับ หลังจากที่เราได้ตัดกรรไกร เอากรรไกรตัดไปแล้วนะฮะ ก็เกิดปัญหาครับ แบตหมด <laughs> ครับ ตัดมาต่อต่อมา อันนี้เป็น Sonic Arrow นะฮะ เป็นอาวุธ เป็นรายการอื่นเขามีคงมีคัดกันนะ เนี่ยเนี่ย
แสงมืดไปปะวะ
ครับก็ จะก็ต่อตามเนี่ยนะ ตาม รูที่เขาให้มา รู้สึกมันจะมีเหมือน นี่แบบ อ่า บล็อกเป็นล็อกมันนะ ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันก็ ล็อกเลยกึ๊บ เนี่ย ล็อกละ นะครับ ก็ นี่ล็อกปึ๊บ เสร็จแล้วครับ Sonic Arrow นะฮะ ก็ size mini เลยทีเดียวนะฮะ เราจะเทียบกับอะไรดีอะ เทียบกับอะไรดีที่มัน แต่เทียบกับนิ้วผมก็ได้ เพราะแม่งเล็กมากนะ จะเอามาเล่นกับพวกไอ้นี่ก็ไม่ได้ด้วยนะ พวกอะไรนะ นะครับก็ เล่นกับพวกตุ๊กตุนอ่ะเออ รายละเอียดก็ดีนะฮะแต่ว่าสายที่เป็นตัว ยิง เอาไว้ตึงแบบยิงอ่ะมันไม่มีนะครับเนี่ย เป็นอะไรโล่งๆเนี่ยน่าจะมีอะไรสักหน่อย นะฮะเวลาวิธีใช้เวลายิงผมเห็นนั่นก็ ก็อย่างนี้ใช่แล้วมันก็ เอามือมือขวาจับก้านแล้วก็อย่างนี้ยิงโป้งโป้งนะฮะเสียงก็ดูไฮเทคนะ อันนี้เอาไว้ใส่ล็อกซีดนะฮะ เนี่ยเป็นช่องใส่ล็อกซีด Energy Lock Seed เออเป็นเหมือนแบบ เอ่อเป็น driver ที่พัฒนานะฮะ ก็ ไปลองกดกันดูนะฮะกาชาปองล็อตนี้นะ จริงๆไอ้ล็อกล็อกซีดนี่มันไม่ใช่กุญแจนะครับมันเป็น แม่กุญแจไม่ใช่ลูกกุญแจ ใช่ป่ะเออแม่กุญแจแหละ ก็อาจจะลิงก์กับพวกโกไคเจอร์ก็ได้นะโกไคเจอร์มีกุญแจนี่มีแม่กุญแจเสียบใช้ก็ได้ไม่ใช่ นะครับก็ เนี่ยฮะวันนี้มารีวิว เนมไกโม ไกโมก็ เออเผื่อใครยังไม่ได้ดูอะไรเงี้ยก็เออ ดูไว้รู้ไว้บ้างว่า เดี๋ยวเอ่อตอนเนี้ย มันถึงไกโมแล้วอะไรเงี้ยอัปเดตนะครับผม ก็ ไปแล้วครับก็คงมีเท่านี้แหละผมไปแล้ว สวัสดีครับ